เราต้องเข้าใจภาพใหญ่ของ industry ก่อนว่ามันเป็นแบบนี้มันภารกิจการส่งของขึ้นสู่อวกาศมันไม่ได้เป็น linear มันมี tier ของมันนี่แหละคือเส้นทางที่เราต้องเจอนะฮะเราจะเจอจรวดระเบิดไปอีกตั้งกี่เที่ยวบินก็ไม่รู้ เราจะเจอดาวเทียมปล่อยขึ้นไปแล้วใช้งานไม่ได้เขาก็ยังกล้า
จริงๆแล้วมันคือการบริหารความเสี่ยงดีกว่า
ใช่ใช่
ว่าคุณพร้อมที่จะรับความเสี่ยงนี้ขนาดไหน
Starstuff เรื่องเล่าจากดวงดาวโดย SpaceTH สวัสดีครับผมต้นณัฐนนท์ดวงสูงเนินครับ
สวัสดีครับผมอิงเจรศินอัศวกุลครับ
กลับมาอยู่กับรายการ Starstuff เรื่องเล่าจากดวงดาวกันนะครับคุณอิงข่าวใหญ่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับดาวเทียม THEOS-2A ของเรานะครับ ได้ปล่อยแล้วนะครับจากฐานปล่อยที่อินเดียนะครับแต่ก็อย่างที่ทุกท่านน่าจะทราบข่าวกันแล้วนะครับก็คือเกิด
อืม
ความสูญเสียนะครับจากตัวจรวดนำส่งนะฮะตัวจรวด PSLV ของอินเดียนะฮะก็ เรียกได้ว่าพาดาวเทียมเราและดาวเทียมของลูกค้าเจ้าอื่นๆเนี่ยไปไม่ถึงวงโคจรนะครับก็เกิดความสูญเสียนะเกิดความผิดพลาดขึ้นในจรวดท่อนที่3นะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงลำดับเหตุการณ์กันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับแต่ว่า Podcast ตอนนี้นะฮะเราคงไม่ได้มาตอกย้ำความสูญเสียหรือว่ามาว่าใครหรือมองว่าเป็นความผิดของใครนะฮะแต่ว่าผมอยากจะมาชวนคุยในเรื่องของการบริหารจัดการกับสิ่งที่ไม่มีใครอยากเจอนั่นก็คือสิ่งที่เราเรียกว่า Launch Vehicle Failure หรือการที่ตัวจรวดพูดง่ายๆมันระเบิดนะฮะ <laughs> เราจะทำยังไงดีเมื่อจรวดมันระเบิดอาจจะเป็นเรื่องปกติอาจจะเป็นเรื่องที่เราไม่คาดคิดนะฮะแม้ว่าบริษัทอวกาศนั้นๆจะมีความน่าเชื่อถือมากแค่ไหนจะเป็น SpaceX จะเป็น Blue Origin ทุกคนเคยจรวดระเบิดหมดนะครับเคยต้องจ่ายเงินให้กับลูกค้านะต้องจ่ายค่าประกันอะไรกันเป็นเรื่องปกติแต่เราจะบริหารจัดการมันยังไงในโครงการของอวกาศและประเทศไทยควรเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ตอนนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับแต่ก่อนอื่นผมอยาก ชวนคุณอิงมาเล่าให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมฟังกันก่อนว่าณตอนนั้นเนี่ยตอนที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยพวกเราทำอะไรกันอยู่แล้วพวกเราอยู่ที่ไหนครับคุณอิง
กำลังนั่งทานอาหารกันอยู่ที่ บางปะกงครับ
ครับจุดพักรถ
จุดพักรถบางปะกง
วันนั้นก็คือจะไปที่จิสด้ากันนั่นแหละนะครับก็คือจะไปทำข่าวนะฮะเพราะว่าพวกเราไม่ได้เดินทางไปอินเดียเนาะแต่ว่าตั้งใจจะไปอยู่ที่ห้อง
อืม
Mission Control นะฮะของภารกิจในช่วงเวลาที่ ดาวเทียม THEOS-2A เนี่ยมันส่งขึ้นไปแล้วแล้วก็ ส่งสัญญาณแรกกลับมาก็คือสามารถเชื่อมต่อการสื่อสารได้นะฮะแล้วก็เราก็นึกภาพในหัวกันว่าโอ้ทุกคนจะต้องเฮปรบมือกันนะฮะตอนนั้นผมก็เตรียมซื้อดอกไม้
อ่า
ช่อดอกไม้ไปแสดงความยินดี
คุณกำลังคุณคุยกับผมอยู่ว่าเอ๊ะเราซื้อช่อดอกไม้ไปดีไหมนะเพราะว่าคิดว่ามันน่าสำเร็จแหละ
ใช่ใช่ ช่วงนั้นเป็นช่วงเที่ยงพอดีก็คือช่วงเวลาปล่อยนะตามเวลาประเทศไทยก็ ช่วงมื้อกลางวันก็แวะรับประทานอาหารกัน
อยู่ๆเราดูไลฟ์กันอยู่เนาะ
อือฮึ
อยู่ๆจรวดมันก็ พุ่งของมันอยู่ดีมันก็มุด แล้วคุณก็บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ใช่ตอนนั้นผมตกใจมาก เพราะผมรู้ว่าคือผมเป็นคุณจะบอกว่าผมเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายก็ได้นะ แต่ผม ค่อนข้างเชื่อข้อมูล telemetry หรือว่าข้อมูลที่ดาวเทียมหรือว่ายานอวกาศมันส่งกลับมานะฮะดังนั้นเวลาที่เราเห็น telemetry แปลกๆเนี่ยจากยานผมจะใจไม่ดีแล้ว ดังนั้นพอเห็นจรวดอินเดียมัน หัวทิ่มลงดิน
หัวทิ่ม
ขนาดนั้น ผมแบบเฮ้ยเฮ้ยตกใจคนทั้งร้านหันมามองเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น แล้วตอนนั้นแบบทุกคนแบบ ยังไม่ตื่นเต้นขนาดนั้น ก็โอเคข้อมูลผิดพลาดหรือเปล่า แต่ผมนึกในใจแล้วว่า ไปแน่ไปแน่ไปแน่
คือผมขำอย่างหนึ่งคือ เขาตัดภาพ telemetry ไปที่เป็นภาพกราฟิกอะครับกราฟิกว่าจรวดกำลังอยู่ท่าทางยังไงไปใช่ไหมครับ
อือฮึ ครับ
เพราะว่ามันหมุนติ้วแล้วล่ะ
อืม
เป็นห้องในห้อง Mission Control
ใช่
แล้วทีนี้คุณก็บอก
คือตัดภาพจาก simulation
ใช่ตัดภาพ simulation ไปมาภาพในห้องจริง
มาภาพในห้องจริงที่มีคุณลุงนั่งอยู่เต็มไปหมด
ซึ่งมันมีภาพหนึ่งเป็นภาพแบบ กล้องถ่ายภาพจากจรวด
ครับ
แล้วมันก็กำลังหมุนอยู่อะ
on board camera <laughs> ก็เป็นกล้องคุณลุงกำลังนั่งนั่งดูอยู่แล้วคุณลุงก็ทำท่าประมาณเนี้ยแบบ
กำลังน่าเครียดแล้วก็มีคนโทรศัพท์อยู่
อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
คนโทรศัพท์
คนโทรศัพท์เต็มเลย
ซึ่งคุณเต้นก็บอกผมว่าจริงๆแล้วการโทรศัพท์ในห้อง Mission Control แปลว่าเรื่องไม่ดีแน่นอน เรื่องไม่ดีมากๆ
เรื่องไม่ดีเรื่องไม่ดี เพราะปกติเขาจะคุยกันผ่าน telecom อะตัวไมโครโฟนใช่
ตัวไมโครโฟน telecom ของเขาอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุยโทรศัพท์แปลว่าคุยข้ามห้อง
อืม
การคุยข้ามห้องไม่ใช่เรื่องที่ดี
หรือข้ามแผนกหรือคุยกับลูกค้า อืม
ไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่นอนนะครับ
ครับ หลังจากนั้นก็ประกาศออกมานะฮะอย่างเป็นทางการว่าตัวจรวดเสียการควบคุมในจรวดท่อนที่3นะใน stage ที่ 3 ในจังหวะที่มันเกือบจะ engine cut off อยู่แล้วนะ เกือบจะเกิด stage separation หรือว่าแยกตัวให้จรวดขั้นต่อไปทำงานได้อยู่แล้วนะฮะซึ่ง น่าเสียดายมากนะฮะแล้วก็ ผมว่า หลายคนก็รอตั้งคำถามกันว่ามันจะกู้ได้หรือเปล่าหรือว่ายังไง แต่ว่าผมบอกเลยว่ายังไงอ่ะถ้าเจอสภาพแบบเนี้ย100% ร้อยทั้งร้อยถ้ามันไปไม่ถึงวงโคจรนะ หรือว่าถ้าจรวดมันเกิดปัญหาขึ้นระหว่างนำส่งนะ bye bye ได้เลย ไม่ต้องไปคิดว่ามันจะกู้ได้ เพราะว่าอย่างแรกเลยต่อให้กู้ได้ก็คือคุณ แยกดาวเทียมออกมา แต่มันก็จะไปอยู่ในวงโคจรแบบ suborbital คือมันไปไม่ถึงวงโคจรสุดท้ายมันก็จะมีจุดตกกลับลงมาบนโลกนะฮะหรือไม่ต้องไปถึงขั้นแยกตัวออกมาได้นะฮะก็ มันไม่มีทางที่จะแยกตัวออกมาได้อยู่แล้ว เพราะว่าโปรแกรมจรวดมันไม่เหมือน Kerbal Space Program เกมที่เราเล่นกันนะว่าคุณกด Space Bar ให้ดาวเทียมมันออกมา แล้วคุณก็ใช้เครื่องยนต์จากดาวเทียมในการจุดเครื่องยนต์burn ให้มันไปเข้าวงโคจรมันทำแบบนั้นไม่ได้นะฮะโปรแกรมทุกอย่างมันอัปโหลดเอาไว้แล้ว มันเป็น คอมพิวเตอร์ที่คำนวณเอาไว้ให้เราหมดแล้วอะดังนั้นถ้าเกิดว่าแม้กระทั่งเครื่องยนต์มันดับไปแป๊บเดียวดับไปนิดเดียวอะ ก็เสียดาวเทียมนั้นไปเลยนะฮะเราก็ไปที่จิสด้ากันต่อ แล้วก็ได้พูดคุยกับ พี่บวยนะครับซึ่งพี่บวยเนี่ยเป็นผู้ดูแลโครงการในภาพใหญ่นะของตัวดาวเทียม THEOS-2A นะฮะก็เป็นหนึ่งในวิศวกรที่ได้ถูกส่งไปที่อังกฤษนะฮะแล้วก็ไปดูแลโครงการภาพใหญ่ทั้งหมดนะฮะในตอนที่ประกอบดาวเทียมร่วมกับบริษัท SSTL ที่ประเทศอังกฤษนะฮะบริษัทลูกของ Airbus นะฮะ ก็ได้คุยกันว่าจริงๆแล้วกระบวนการตามปกติแล้วเนี่ยก็คือ rebuild and relaunch นะฮะตามสัญญาของประกัน ก็คือเราสร้างดาวเทียมดวงใหม่แล้วก็ปล่อยใหม่นะฮะแต่ว่าก็อาจจะน่าเสียดายนิดนึงที่การสร้างดาวเทียมดวงใหม่เนี่ยนะฮะก็อาจจะไม่ได้มีวิศวกรไทยเดินทางไปร่วมประกอบเหมือนกับครั้งที่แล้วนะฮะเพราะว่าก็เหมือนกับหมดรอบสัญญาไปแล้วเนาะสำหรับการทำเทรนนิ่งหรือว่าการถ่ายทอดองค์ความรู้ก็ไม่เป็นไรอย่างในวิศวกรไทยเราก็ได้ความรู้กลับมาอยู่แล้วนะซึ่ง หลายคนก็ตั้งคำถามถึง เรียกว่าไงดีเป็นความคุ้มค่าของภารกิจนี้นะฮะซึ่งผมต้องบอกตรงๆว่า ทุกภารกิจอวกาศมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วมันขึ้นอยู่กับว่าเราทำไปแล้วเราต้องการอะไรเราต้องการพัฒนาคนเราต้องการได้ product ที่เป็นตัวดาวเทียมหรือว่าเราต้องการข้อมูลซึ่งมันก็จะนำมาซึ่งฐานคิดที่มันแตกต่างกันในภารกิจอวกาศนะฮะแต่ก่อนที่จะไปถึงว่าโอเคแล้วเราต้องการอะไรเนี่ยผมจะชวนทุกคนมองย้อนกลับมาดูถึงสิ่งที่เรียกว่า Launch Vehicle Failure ก่อนว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นกับดาวเทียม THEOS-2A แต่ว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งในวงการอวกาศไทย Launch Vehicle Failure ที่เกิดขึ้นล่าสุดเลยเนี่ยก่อนที่จะเป็น THEOS-2A เนี่ยอันนี้นะฮะเกิดขึ้นเมื่อปลายปี 2024 ที่ผ่านมานะฮะในวันที่ 18 ธันวาคม ตอนนั้นเนี่ย สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินาริตนะฮะ
อืม
นำส่งดาวเทียมต้นแบบนาริต Cube 1นะครับซึ่งเป็นดาวเทียมที่ผมก็เคยไป hands on มาแล้วเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นดาวเทียมน้องนะครับอายุ เกิดขึ้นมาได้ปีเดียวเองนะครับก่อนจะถูกปล่อยก็ประกอบที่นาริตเป็นดาวเทียมดวงแรกที่นาริตพัฒนาขึ้นและมีโครงการต้องการจะส่งขึ้นสู่อวกาศจริงๆเขาไปนำส่งกับจรวดนำส่งที่ชื่อว่าไครอสของบริษัทชื่อ Space One เป็นสตาร์ทอัพด้านอวกาศที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่ง เที่ยวบินของไครอสเนี่ยคุณอิงมันเป็นเที่ยวบินทดสอบ ที่2นะครับซึ่งเที่ยวบินทดสอบแรกมันระเบิด
อืม
เที่ยวบินทดสอบที่2สิ่งที่เกิดขึ้นก็ระเบิดเหมือนกันนะครับดังนั้นนาริตก็เลยเสียดาวเทียมนาริต
ก็ระเบิด
Cube 1ไปนะครับก็เศร้าโศกเสียใจอะไรกันไปแต่ว่าสิ่งนี้ ทำไมมันถึงได้เกิดขึ้นได้มันเกิดขึ้นได้เพราะว่าเรารับรู้ความเสี่ยงเรารับรู้ว่าการส่งดาวเทียมไปกับเที่ยวบินทดสอบเนี่ย มันมีความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นอยู่แล้วถามว่าแล้วทำไมเราถึงได้เลือกที่จะส่งทำไมเราไม่ไปส่งกับ Falcon 9 หรือว่าไปส่งกับจรวดที่มัน มันดูน่าจะเชื่อถือกว่านี้ทำไมไปส่งกับจรวดทดสอบ เพราะจรวดทดสอบมันฟรี
อืม
มันฟรีครับมันฟรีแบบฟรีจริงๆหรือถ้าเขาคิดเงินคุณเขาอาจจะคิดแบบราคาไม่แพงมากนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าปกติแล้วในการทดสอบจรวดเนี่ยเที่ยวบินแรกๆเนี่ยนะฮะเขาจะไม่ได้แน่นอนเขาคงไม่บรรทุกดาวเทียมของจริงของลูกค้าไปนะครับเพราะว่าถ้ามันระเบิดขึ้นมาก็หนึ่งคือ มันไม่มีบริษัทไหนกล้ารับประกันอยู่แล้วอันที่สองก็คือปกติแล้วเนี่ยนะฮะ การทดสอบอย่างที่ผมบอกไปว่า เขาจะไม่บินกับดาวเทียมลูกค้าจริงแต่จรวดเนี่ยมันจะต้องจำลองว่ามันมีดาวเทียมจริงอยู่บนนั้น ดังนั้นเขาก็จะเอา แท่นอิฐแท่นปูนแท่นเหล็กอะไรใส่เข้าไป
อืม เอารถใส่เข้าไป
หรืออีลอน มัสก์
<laughs>
ที่แปลกกว่าชาวบ้านก็คือเอารถตัวเองใส่เข้าไปนะแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อันใดมากนะทุกวันนี้รถของ อีลอน มัสก์ก็ไปผุพังอยู่ในวงโคจรรอบดวงอาทิตย์ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อันใดใช่ไหมครับนอกจากความเท่ซึ่งโอเคนี่ก็อาจจะเป็นประโยชน์ที่อีลอนแกต้องการแต่ มันจะดีไหมนะถ้าเราบอกว่าเที่ยวบินแรกเนี่ย เราเอาดาวเทียมคุณมาใส่ไหมฟรีเลยนะ
อืม
ถ้ามันสำเร็จคุณก็ได้ดาวเทียมอยู่บนวงโคจรเลยนะประหยัดค่าส่งไปได้หลายล้านบาทเลยนะ
ซึ่งจริงๆผมต้องพูดอย่างนี้นะว่ามันไม่ใช่ว่า ไทยเป็นคนแรกที่ทำหรือ
ใช่ใช่ใช่
ชาติอื่นเป็นคนแรกที่ทำ
ทุกคนทำ
นาซายังทำ
นาซาทำ
เอสคาเพด
Escapade
เอสคาเพดไปกับใคร
New Glenn ฮะเที่ยวบินที่2ตอนแรกจะให้บินเที่ยวบินแรกด้วย
ใช่
จรวดใหม่นะฮะไม่เคยถูกใช้งานมาก่อนแถมเป็นจรวดลำยักษ์ขนาดเกือบเท่า Starship แล้วคุณก็รู้ว่าเที่ยวบินแรกของ Starship เนี่ย บึ้มเป็นพลุแตกเลย2
<laughs>
3 4ก็ยังบึ้มเป็นพลุแตกอยู่ แล้วนาซากล้าเอายานอวกาศ
ไปดาวอังคาร
ที่แพงกว่า ดาวเทียม ทุกดวงของไทยมารวมกัน นะตอนนี้
เออ แล้วส่งไป
ส่งไปกับยานส่งไปกับจรวดไปดาวอังคาร
เพื่อไปดาวอังคาร เขาก็ยังกล้าจริงๆแล้วมันคือการบริหารความเสี่ยงดีกว่า
เขาก็ยังกล้า ใช่ใช่
ว่าคุณพร้อมที่จะรับความเสี่ยงนี้ขนาดไหน
อืม
ซึ่งนาซาอาจจะบอกว่าอ๋อก็ ทำใหม่ได้ไม่ก็บอกว่าอ๋อโครงการนี้ก็ยกเลิกไปอะไรไม่ต้องทำไปก็ได้หมดได้หมดมันอยู่ที่การออกแบบ
ทำไมได้รวย ไม่ต้องทำแล้ว <laughs>
โครงการเนอะว่าคุณจะบอกว่าโอเคส่งใหม่ได้หรือบอกไม่ส่งใหม่แบบนี้ครับ
ครับ ใช่ใช่หรือแม้กระทั่งเอาจริงๆญี่ปุ่นเองตอนที่ทำ S3 นะฮะเที่ยวบินทดสอบแรกๆก็มีการเอาดาวเทียมจริงๆอ่ะนะฮะ ไปใช้เหมือนกันไปนำส่งเหมือนกันอย่างเช่นดาวเทียม ALOS 3 ที่ ก็บึ้มไปพร้อมกับตัวจรวดรุ่นใหม่ตัวนี้นะฮะดังนั้นผมอยากจะบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เรากล้าที่จะเสี่ยงแต่ประเด็นก็คือเราจะ
อืม
มีวิธีการบริหารจัดการกับความเสี่ยงอย่างไรนะครับที่ผมต้องมาพูดเรื่องนี้เพราะว่า ประเทศไทยเรายังไม่เคยเจอดาวเทียมระเบิดหรือจรวดระเบิดแบบจริงๆจังๆในสเกลใหญ่ผมว่าอันนี้เป็นสเกลใหญ่ที่สุดที่เราเคยเจอนะครับแล้วก็ผมบอกเลยว่า หน่วยงานของประเทศไทยเนี่ยที่มีประสบการณ์ในการปล่อยดาวเทียมมากที่สุดเนี่ยนะฮะ ก็คือไทยคม
อืม
ไทยคมเนี่ยปล่อยดาวเทียมมาตั้งแต่ดาวเทียมไทยคม1 2 3 4 5 6 7 8 ปล่อยมา 8 ดวง ดวงดีมากไม่เคยเจอ Launch Vehicle Failure เลยนะครับดูแม้กระทั่งว่าไทยคมเราเนี่ยเป็นบริษัทแรกๆอ่ะที่ไปปล่อยกับ SpaceX นะฮะตอนที่จรวด Falcon 9 เนี่ยยังกลับมาลงจอดไม่ได้ด้วยซ้ำนะฮะซึ่งก็แน่นอนว่าอาจจะได้ราคาที่ถูกมามากเพราะมันเป็นจรวดใหม่แต่ต้องบอกว่า Falcon 9 ช่วงนั้นเนี่ยคือช่วงแบบ ช่วงกำลังก่อร่างสร้างตัวตัวเองขึ้นมาเนี่ยเขา top form มากนะฮะ แล้วก็ผมเชื่อว่าไทยคมก็จะยังไม่เจอ จรวดระเบิดไปอีกสักพักหนึ่งเพราะณปัจจุบันเขาก็คงเลือกใช้บริการ Falcon 9 ไปอีกยาวๆนะฮะรวมถึงไทยคม 9 และไทยคม 10 จิสด้าปล่อยดาวเทียม 2 ดวงก็คือ 1 ดาวเทียม THEOS 1 นะฮะของเราตอนปี 2008 ที่ตอนนั้นปล่อยกับ ขีปนาวุธของรัสเซียก็คือจรวดเดเนฟ นะฮะก็เป็นจรวดหน้าตาแปลกนะครับยิงขึ้นมาจากไซโลคือเป็นขีปนาวุธเก่าแล้วก็ THEOS 2 ปล่อยกับใครครับ Ariane Space
อืม
แต่ THEOS 2 เนี่ยผมบอกเลยว่าเกือบขิดเหมือนกันนะฮะเพราะว่า
อืม
ไปปล่อยในช่วงหลังจากที่ตัวจรวด Vega C เนี่ยมันระเบิด
อืม
แล้วตอนนั้นเราจะปล่อยกับ Vega C แต่พอ Vega C มันระเบิดตอนนั้นเนี่ยมันไประเบิดกับเที่ยวบินของ Airbus ก็คือบริษัทที่ทำดาวเทียม THEOS 2 ให้เราเหมือนกันตอนนั้น Airbus ปล่อยดาวเทียม
อ่าฮะ
ถ่ายภาพชื่อว่า Pléiades Neo นะครับแต่ผมก็ได้รับเชิญไปออฟฟิศ Airbus ด้วยนะครับก็มีผู้บริหาร Airbus มาบอกเนี่ยแนทคุณดูนี่ดาวเทียมของเรากำลังจะปล่อยแล้วนะสักพักหนึ่งตูม ก็ไม่เป็นไรครับ Airbus ก็ไม่เป็นไรสร้างใหม่เขารวยอยู่แล้วนะแต่ผมบอกเลยว่าถ้ามันไม่ได้บึ้มเที่ยวบินนั้นนะมันมาบึ้มเที่ยวบิน THEOS 2 ของเรานะ ก็จะเป็นข่าวใหญ่กว่านี้ เพราะว่ามันเป็นดาวเทียมสเกลใหญ่แล้วอะเป็นดาวเทียมเรียกว่าเป็น flagship ที่เรามีนะตอนนี้แล้วอะนะครับก็ไม่เป็นไรก็ตอนนั้นที่มีการระเบิดเราก็ย้ายมาปล่อยกับจรวดเวกาปกตินะครับก็รอดไปแล้วก็ดันมาไม่รอดเที่ยวบินนี้นี่แหละนะฮะก็ซึ่งเที่ยวบินนี้ของ THEOS 2A ก็นับว่าเป็น Return to Flight หรือว่าเป็นเที่ยวบินที่ จรวด PSLV ในเที่ยวบินก่อนเนี่ย stage ที่ 3 เหมือนกันก็เคยเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาแล้วแล้วก็เกิดข้อผิดพลาดซ้ำนะครับซึ่ง หลายคนถามว่าเอ้ยคุณเติ้ลแล้วทำไมเขาเอาไปปล่อยกับดาวเทียมไปปล่อยกับจรวดลำเดิมทั้งที่มันเคยเกิดข้อผิดพลาดมาแล้วผมบอกได้เลยว่าเที่ยวบินที่มันจะปลอดภัยที่สุดคือเที่ยวบิน Return to Flight
อ้าวเหรอ ไม่ใช่เที่ยวบินหลังจาก Return to Flight นะคุณเติ้ล
มันคือเที่ยวบิน Return to Flight เพราะว่าทุกคนจะ paranoid กันหมดทุกคนจะบอกว่าอันนี้ work ไหมอันนี้ work ไหมและมันเกิดการเรียนรู้ไปแล้วว่าโอเคอันเนี้ยแก้ไขปัญหาไปแล้วและมันควรจะ
อื ม
work แน่นอนว่าเที่ยวบินหลังจากที่ return to flight ไปแล้ว1เที่ยวบินมันก็จะปลอดภัยขึ้นเพราะอย่างน้อยเรารู้ว่าโอเคอันเนี้ยคือน่าจะ work แล้วแต่ถ้าเราคิดในเชิงการแก้ปัญหาจริงๆอ่ะเราอุดช่องโหว่ตรงเนี้ย เรียบร้อยแล้วอ่ะถ้ามันจะมีอันอื่นอ่ะมันก็ควรจะมีไปนานแล้วเหมือนกันก็ต้องบอกอีกอันหนึ่งว่าอันเนี้ยคือ เขาหมายถึงว่าบริษัท SSTL เนี่ยก็เลือกให้เราเหมือนกันเราก็ไม่ได้เลือกเองนะครับ อ่ะอันนี้คือเรื่องราวว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆที่เราจะเจอจรวดระเบิดแต่ว่าสิ่งที่น่าจะ น่าจะได้เรียนรู้กันเนี่ยก็คือการรับมือกับความเสี่ยงว่าเอ๊ะแล้วถ้าทุกคนรับความเสี่ยงได้แล้วการแบ่งรับความเสี่ยงเนี่ยมันควรจะเป็นแบบไหนนะครับและที่ผมเล่าไปว่าเล่าย้อนกลับไปถึงพูดถึงนาริสพูดถึงไทยคมเพราะว่ามันการเลือกจรวดปล่อยเนี่ยมันมี2แบบอย่างแรกคือเราเลือกเองกับอย่างที่2ก็คือบริษัทที่ทำดาวเทียมเลือกให้นาริสเนี่ยประกอบดาวเทียมตั้งแต่แรก ก็เลือกเองนะตอนที่ไปปล่อยกับ Space One Kairos อันนี้ก็คือเลือกเองนะครับหรือว่าของไทยคมอันนี้ก็คือไปจ้างพัฒนาไปจ้างสร้างดาวเทียมมานะครับแล้วก็ตอนที่ปล่อยก็เลือกเองนะครับก็ไปจับมือกับ SpaceX เองนะดังนั้น เวลาที่เราบริหารจัดการเนี่ยเราก็ จะคิดแล้วโอเคถ้าเราเลือกเองเราจะเลือกแบบไหนนะครับทีนี้ ผมมี case study จากประเทศที่ณปัจจุบันปล่อยจรวดเยอะที่สุดในโลกนะครับ
สหรัฐอเมริกาเหรอครับ
สหรัฐอเมริกานะครับซึ่งต้องแอบบอกว่าถ้าไม่ใช่เพราะ SpaceX นะฮะอเมริกาก็เป็นรองจีนไปแล้วนะสำหรับตัวเลขในด้านการปล่อยจรวดปี 2025 ล่าสุดที่ผ่านมา ซึ่ง NASA เนี่ยนะฮะ เวลาที่เขา จัด ภารกิจขึ้นมานะฮะเขาจะแบ่งตามความเสี่ยงที่รับได้
อืม
เขาจะแบ่งเป็นคลาส A B C แล้วก็ D นะครับซึ่ง ถามว่าคลาส A เนี่ยคืออะไรและคลาสที่ต่ำๆเนี่ยคืออะไรมันคือมูลค่าของภารกิจการรับความเสี่ยงและประโยชน์ของมันในเชิงกลยุทธ์นะฮะ ตัวอย่างของยานอวกาศที่เป็นยานคลาส A เนี่ยแล้วก็จะต้องปล่อยกับจรวดที่น่าเชื่อถือได้มากที่สุดเท่านั้นต้องทดสอบแล้วทดสอบอีกห้ามพลาดถ้าพลาดนี่คือประเทศล่มจมได้เลย
<laughs>
นะฮะ ให้คุณอิงเลือกมาสักอันหนึ่งที่คิดว่าเป็นคลาส A ของอเมริกา
ดาวเทียมสอดแนม
ยังไม่ใช่
ภารกิจที่มีมนุษย์อยู่
ถูกต้องภารกิจที่มีมนุษย์อยู่เนี่ยเป็นคลาส A อยู่แล้ว Artemis SLS อะไรต่างๆแต่มันมียานอวกาศลำหนึ่งที่ห้ามพลาด พลาดแล้วประเทศย่อยยับได้
เป็นคำถามที่ยากมากเลยคุณต้องเฉลยเถอะ
เจมส์เว็บ
โอ้โอเค <laughs> โอเคโอเคโอเค
<laughs> เข้าใจยังว่าทุกคนเข้าใจยังว่าทำไมเจมส์เว็บถึงได้เลื่อนแล้วเลื่อนอีกทดสอบแล้วทดสอบอีกนะฮะ
ผมเชื่อครับเชื่อเรื่องนั้นเชื่อ
เพราะมันอยู่ในคลาส A คลาส A ก็คือมีความสำคัญสูงสุดต่อชาติอย่างยิ่งยวดยอมรับความเสี่ยงได้ต่ำมากต้องลด single point of failure ให้ได้มากที่สุดอันนี้คือคลาส A นะฮะ ต่อมาคือคลาส B แล้วก็คลาส C นะฮะพวกนี้ก็จะเป็นตระกูลยานสำรวจทั่วไปธรรมดาธรรมดาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นยานอย่างโครงการแบบ Perseverance Curiosity อะไรเงี้ยหรือว่าพวกดาวเทียมที่เดินทางไป ดาวเคราะห์ต่างๆนะครับหรือว่าถ้าเป็นคลาส C ถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นพวกภารกิจที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มากปล่อยกับ บริษัทที่เป็นบริษัท เอกชนทั่วไป SpaceX นะฮะบินกับเที่ยวบิน Rideshare ได้อย่างเช่น พวกยานอย่างไซคี
อืม
หรือว่ายานอย่างลูซี่อะไรเงี้ยฮะที่เป็นยานที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ ส่วน class D เนี่ยนะฮะ จะเป็นพวกภารกิจที่เราเรียกว่าเป็นเทคโนโลยี demonstration นะฮะคือเป็นภารกิจที่ไม่ได้มีความสำคัญในเชิงกลยุทธ์ แต่ว่า อาจจะไปช่วยในโครงการใหญ่ได้ หรือว่าเป็นแค่คนทำดาวเทียมดวงนี้ได้อะ ก็เจ๋งแล้ว อย่างเช่น Escapade ดังนั้นสมมุติว่า class D มันระเบิดไปนะฮะก็ โอเคเราก็คงเศร้าโศกเสียใจมันก็คงเกิดผลเสีย แต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็ได้ ความรู้อันนั้นแล้ว เราก็พัฒนาขึ้นมาใหม่ได้นะ ตัวอย่าง class D เนี่ยก็จะเป็นพวกภารกิจขนาดเล็กของ NASA ยิ่งช่วงหลัง NASA มีความพยายามในการทำ CubeSat หรือพวกดาวเทียมดวงเล็กๆ มากขึ้น ที่คุณเพิ่งเขียนข่าวไปอะ
แพนโดล่า
Pandora อย่างเงี้ยเป็น class D
อืม
นะคือราคาไม่ได้สูงมาก แต่ผมต้องบอกก่อนนะว่าคำว่าราคาไม่ได้สูงของอเมริกาเนี่ยมันแพงกว่า THEOS 2 ภารกิจขนาดเล็กเขาเนี่ยภารกิจขนาดเล็กของ NASA เนี่ยแพงกว่า THEOS 2
ค่าเงินเขาแพงกว่าเราเยอะ
อ่ะค่าเงินเขาแพงกว่าเราค่าแรงวิศวกรเขาแพงกว่าเรา
ค่าแรงเขาแพงกว่าเยอะเขาแพงกว่าเราเยอะดังนั้นมันก็ไม่แปลกที่เป็นอย่างนั้นอืม
แต่เงินเขาก็
มันก็
ทองคำเขาก็
มันก็แพงอยู่ผมก็เข้าใจมันก็หลักเกิน100
<laughs> นะฮะ
ล้านอยู่
ครับ ทีนี้ class D เนี่ยผมอยากจะบอกว่าโอเคมันก็เป็นเรื่องดีแหละที่เราได้การปล่อยที่มันถูกลงแต่ในขณะเดียวกัน ผมอยากจะบอกว่ามันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ มันช่วยให้ ผู้พัฒนาจรวดรายใหม่เนี่ยมันเกิดได้ด้วย
อืม
เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันก็จะเป็นการเหมือนกับว่าโอเค เราบอกว่าอยากได้จรวดอยากให้เอกชนเข้ามาทำจรวดอยากให้มีสตาร์ทอัพด้านจรวดเกิดขึ้น แต่คุณบอกว่า ส่งไม่ได้ เพราะว่าความปลอดภัยไม่เพียงพอ เอ้าแต่ผมยังไม่ได้ส่งสัก flight เลยนะ
อืม ก็มันไม่มีลูกค้าผมจะส่งอะไรผมยิงฟรีเหรอ
ก็มันไม่มีลูกค้า ใช่ อันนี้ก็เลยเป็นเหมือนกับกลยุทธ์หนึ่งที่นาซาใช้ในการดึงให้มันเกิดบริษัทเอกชนต่างๆ ขึ้นมา แล้วก็ แน่นอนว่า พอมันเป็นแบบนี้แล้วอ่ะ มันเกิดการสร้างความเชื่อมั่นหรือว่าเกิดการสร้าง trust ขึ้นมาได้ บริษัทที่เติบโตมากับพวกภารกิจ class D นอกจาก SpaceX แล้วนะฮะ Rocket Lab
อืม
Rocket Lab เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆนะฮะ Rocket Lab ที่พวกคุณไปกระหน่ำซื้อหุ้นกันนั่นแหละครับ เกิดจากการที่สหรัฐต้องการที่จะให้ มีจรวดตัวเลือกหลาย ๆ แบบนะฮะ ดังนั้นภารกิจขนาดเล็กหลาย ๆ ตัวของ NASA ก็ไปปล่อยกับจรวดไซส์เล็ก หรือแม้กระทั่งกองทัพอวกาศนะฮะอย่างที่คุณอิงบอกพวกดาวเทียมสอดแนมอะไรต่าง ๆ เนี่ยก็มีเป็นภารกิจที่เป็นอยู่ในตระกูล class D เนี่ยค่อนข้างเยอะเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ เพราะว่า คุณก็แค่กลัวความลับใช่ไหมคุณไม่ได้กลัวว่าโอเคถ้ามันระเบิดไปมันจะไม่เป็นไร เพราะว่า คุณก็น่าจะรู้ว่า National Reconnaissance Office หรือว่าหน่วยงานที่ทำดาวเทียมสอดแนมของอเมริกาเนี่ยงบเยอะมาก ทำดาวเทียมทิ้งทำดาวเทียมขว้างได้
ก็ผมก็เล่าอย่างนี้แล้วกันว่ามันมีกล้องโทรทัศน์ตัวหนึ่งครับที่อยู่NRO
เออ อืม
เขาแบบส่งมาให้ NASA อ๋อ
เออไม่ใช่ละ เอาไปเลย
เออใช่ไม่ใช่แล้วก็แบบเอาไปเลยแบบ
เอาไปเลย ให้ฟรี
ให้ฟรีกล้องใหญ่เท่าฮับเบิล
อืม อืม
งงมากไม่มีใครเข้าใจว่าแบบอยู่ๆมันโผล่มาได้ไง
ครับ
เป็นดีลมหัศจรรย์อะไรอย่างเงี้ยมันคือเงินเขาเยอะขนาดนั้นนะผมพูดอย่างนี้ดีกว่า
ใช่นะฮะก็ไม่แปลกถ้าจะเอาไปส่งกับบริษัท เอกชนที่อาจจะไม่ได้มี flight record หรือว่าประวัติที่ดีมากนะฮะ ซึ่ง อันนี้เนี่ยก็ อย่างที่บอกไปว่าเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่มันน่าสนใจ ในประเทศที่เขาแบบพัฒนาแล้วอะนะครับแต่ทีนี้ผมก็ต้องบอกว่าวิธีการคิดแบบนี้มันเอามาใช้กับประเทศไทยเราไม่ได้อะ 100% เพราะอย่างที่บอกไปว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยปีหนึ่งเขาปล่อยดาวเทียมกันแบบเอาเฉพาะของ NASA ก็หลายสิบดวงนะฮะพอมาถึงประเทศไทยแล้วเนี่ยเราปล่อยดาวเทียมกันแทบจะแบบ น้อยมากนะคือช่วงหลังเนี่ยดีหน่อยก็คือปีละ1เที่ยวบิน ก่อนหน้านี้ก็แทบไม่มีอะไรเลยเพราะว่าเราเพิ่งเข้ามาเล่นเป็นผู้เล่นในอุตสาหกรรมดาวเทียมได้แค่ไม่กี่ปีที่ผ่านมานะ ดังนั้นประเทศไทยเราจะมาแบ่งคลาสของภารกิจอ่ะ มันยังทำไม่ได้หรอกแต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมประเด็นก็คือว่า เราสื่อสารมันออกมาได้ว่าภารกิจเนี่ยคือภารกิจที่รับความเสี่ยงได้เพราะอะไร เพราะว่าจรวดมันถูก เพราะว่าเราต้องการองค์ความรู้และเราได้องค์ความรู้มาแล้วหรือเพราะว่าอันเนี้ยเป็นภารกิจที่ commercial จ๋ามากๆเป็นเชิง strategic นะเราไม่ได้อยากจะสร้างคนขนาดนั้นแต่ว่ามันคุ้มค่าแล้วเราได้รับการ compensation หรือว่าได้รับการชดเชยที่มันเหมาะสมสมมติว่าไทยคมปล่อยดาวเทียมไทยคม9แล้ว Falcon 9 มันดันมา พลาดจริงๆนะมาระเบิดในเที่ยวบินที่ปล่อยดาวเทียมไทยคม9ซึ่งอันนี้ผมต้องขออภัยทางไทยคมด้วยนะฮะไม่ได้ต้องการจะแช่งหรือว่าอะไรแต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ บริษัท Astranis ที่ทำตัวดาวเทียมก็โอเคไม่เป็นไรคุณเอาดาวเทียมดวงใหม่ไปค่าประกันจ่าย เราก็จะไม่ต้องมาโวยวายว่าโอ้เนี่ยบุคลากรของเราอุตส่าห์ทำขึ้นมาไม่เพราะว่าเราไม่ได้โฟกัสไปที่ต้องการสร้างบุคลากรเราต้องการที่เรามีดาวเทียม telecommunication หรือว่าดาวเทียมสื่อสารใช้ เท่านั้นเองหรือถ้าเราบอกว่าเป็นดาวเทียมทางวิทยาศาสตร์นะดาวเทียมที่เป็นstrategic หรือว่าดาวเทียมเชิงกลยุทธ์ด้านวิทยาศาสตร์ของเราเราจะทำยังไงได้บ้างถ้าเกิดว่าเอ้ยมัน การทำดาวเทียมเนี่ยมันเสี่ยงแต่เรามีอุปกรณ์ตัวนี้เราอยากใช้มากเราก็ไม่อาจจะไม่จำเป็นต้องทำดาวเทียมขึ้นมาใหม่ทั้งดวงเองเราก็ทำอุปกรณ์ของเราไปติดกับยานอวกาศลำอื่นๆอย่างเช่นที่เราทำกับโครงการฉางเอ๋อ อุปกรณ์ MATCH อุปกรณ์ airline ที่ไปติดกับจีนเราไม่จำเป็นต้องทำดาวเทียมไปโคจรรอบดวงจันทร์ด้วยตัวเองเพราะเรายังไม่พร้อมนะครับเราแน่นอนว่าเราไม่สามารถที่จะรับความเสี่ยงได้แต่ว่าถ้าอุปกรณ์ MATCH ของคนไทยเรานะฮะของจารย์เดวิดนี่แหละไปค้นพบน้ำบนดวงจันทร์ Paper ที่มันจะออกมาเนี่ยมันจะมหาศาลและเราจะถูก citation ในฐานะที่เป็นคนทำอุปกรณ์ตัวนี้ขึ้นมา นี่คือ strategic ที่เราจะได้ นี่คือผลลัพธ์ในเชิงกลยุทธ์ของเรานะครับ แต่ถ้าเราบอกว่าเอ้ยเราอยาก ได้ความรู้ในการทำดาวเทียมนะครับ ไปโคจรรอบดวงจันทร์ เราก็อาจจะไม่ต้องเอาอุปกรณ์ที่มันเป็นเชิงกลยุทธ์หรือว่าเป็นเชิง strategic มากอะแปะเข้าไปอาจจะแปะอะไรที่มันอเนกประสงค์หน่อย ติด hyperspectral เข้าไป ติดเซนเซอร์ต่างๆ ติด solar wind detector อะไรเข้าไปนะครับ แล้วก็เราก็บอกว่าดาวเทียมดวงนี้เป็นเทคโนโลยี demonstration แค่ไปถึงดวงจันทร์ไปโคจรรอบดวงจันทร์ได้ก็เจ๋งแล้วนะครับ ตัวอย่างบริษัทตัวอย่างประเทศที่ทำในลักษณะนี้ก็คือเกาหลีใต้
อาใช่
เกาหลีใต้เนี่ยนะครับ มีจรวดของตัวเองนะครับอยู่ระหว่างการทดสอบ แล้วก็แน่นอนว่าก็ปล่อยดาวเทียมที่มันไม่ได้ strategic ขนาดนั้น แต่ภารกิจที่เป็นตัวยานนูรีที่ไปโคจรรอบดวงจันทร์ของเกาหลีเนี่ยนะฮะปล่อยกับอะไรครับ Falcon 9 เห็นไหมว่าเขาไม่จำเป็นต้องดันทุรังเอาดาวเทียมของตัวเองอะที่มันมีความ strategic มากๆอะมาปล่อยกับจรวดของตัวเองแค่เพราะว่าฉันทำได้ ดังนั้นมันจะมี argument หรือว่าข้อโต้แย้งที่หลายคนมาบอกว่าเนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยไปปล่อยกับอินเดียเนี่ย ระเบิดเลย เราต้องทำฐานปล่อยเอง เราต้องทำจรวดเอง อันเนี้ยก็เลยเป็น
ไม่จำเป็น
argument
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
ที่ไม่ valid เลย ดังนั้นผมจะบอกว่า หนึ่งก็คือในโลกของอวกาศที่เราพูดถึงว่าเราจะเข้าสู่ space economy หรือว่าต้องการจะไปเป็นประเทศที่เป็นผู้นำด้านอวกาศ ไปเป็น spacefaring country ต่างๆนะฮะผมใช้ศัพท์เยอะหน่อยนะ แต่ว่ามันเป็นศัพท์ที่ได้ยินกันในวงการจริงๆ อันนี้อาจจะต้องขอโทษบางคนที่อยู่นอกวงการด้วย แต่คำว่า spacefaring country เนี่ยเป็นสิ่งที่เราอยากไป มากๆ เพราะเราบอกว่าเราอยาก มีจรวดของตัวเองใช่ไหมครับ อยากมี space port อยากมีโครงการอวกาศนู่นนี่นั่น เราต้องเข้าใจภาพใหญ่ของ industry ก่อนว่าเออมันเป็นแบบนี้ มันภารกิจการส่งของขึ้นสู่อวกาศมันไม่ได้เป็น linear มันมี tier ของมัน มันเหมือนร้านอาหาร เวลาเราไปกินข้าว แน่นอนอยู่ว่าเราคงไม่ได้ไปกินร้านหรูทุกวันต่อให้เป็นคนรวยนะครับ ต่อให้ผมรวยมาก ผมก็คงไม่ไป fine dining ทุกวัน ไม่ได้ไปกินร้านหรูทุกวัน บางวันผมก็อาจจะเอ้ยวันนี้ขอกินง่ายๆเร็วๆนะฮะเข้าร้านสะดวกซื้อหน้าปากซอย ซื้อของอุ่นไมโครเวฟมารับประทาน มันก็เหมือนกันโลกในวงการอวกาศ การทำธุรกิจ การทำบริหารจัดการทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ แล้วมันมีเหตุผลของมันเสมอ ถ้าเราจะทำหน้าที่เป็น watchdog หรือว่าเป็นหมาเฝ้าบ้านให้กับโครงการอวกาศ ผมว่าสิ่งที่เราทำก็คือดูในเรื่องของกลยุทธ์ ดูในเรื่องของงบประมาณ ดูในเรื่องของความคุ้มค่า ไม่ใช่แค่ว่าภารกิจมันสำเร็จหรือไม่สำเร็จ เพราะว่าความล้มเหลวนี่แหละที่จะทำให้เรา เดินทางไปได้ไกลขึ้น และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมการระเบิดของจรวด PSLV ถึงไม่ได้เป็นแค่การระเบิด แต่ว่ามันน่าจะเป็นบทเรียนให้กับประเทศไทย ไม่ใช่เพราะว่าเราไม่เก่งหรือไม่ดีนะฮะ แต่เพราะว่านี่แหละคือเส้นทางที่เราต้องเจอนะฮะ เราจะเจอจรวดระเบิดไปอีก ตั้งกี่เที่ยวบินก็ไม่รู้ เราจะเจอดาวเทียมปล่อยขึ้นไปแล้วใช้งานไม่ได้ อีกลวงก็ไม่รู้ ยานอวกาศลำแรกของเราที่ส่งไปดวงจันทร์นะครับอาจจะไม่รอดจากบรรยากาศของโลกเลยด้วยซ้ำอาจจะไม่เคยออกจากวงโคจรต่ำของโลกเลยด้วยซ้ำสิ่งนี้ก็เป็นไปได้ทุกอย่างเป็นไปได้ในวงการอวกาศเพียงแต่ว่าเราจะจัดการยังไงเพราะว่าอวกาศนั้นยากเสมอแต่ว่าความคุ้มค่าของมันก็คือสิ่งที่ทำให้เรามีทุกวันนี้เทคโนโลยีต่างๆองค์ความรู้ต่างๆวิทยาการต่างๆก็เกิดจากความผิดพลาดเท่านั้นแหละครับ นี่คือรายการ Starstuff ตอนนี้นะครับติดตามพวกเราได้ผ่านทางรายการ Starstuff เรื่องเล่าจากดวงดาวบนช่องทาง Podcast ที่ทุกคนกำลังฟังกันอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็บนเว็บไซต์ thaipbspodcast.com YouTube ของ Thai PBS Podcast แล้วก็ช่อง ThaiPBS นะครับช่องหมายเลข3นะครับมาเจอกับพวกเราได้ตลอดทุกสัปดาห์เลยนะครับผมเติ้ลณัฐนนท์ดวงสูงเนินครับ
ผมมิ้ง จิรศิลป์ อัศวกุลครับ
ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ